ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดวินาทีสุดประทับใจครับ แม่หน่อยมายืนดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงข้างเวทีครับ
พี่น้อง ในวันที่ลูกสาวเหนื่อย ในวันที่ลูกสาวอิดโรยมาเบิงพี่น้องแม่หน่อยมาจอบเบิงอยู่ข้างเวที
เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยไม่สบายทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยครับเรียกได้ว่าไม่สบายจนได้เลื่อนการทำมาลัยของ FC แฟนคลับนะครับทุกคนและเปิดวินาทีประทับใจครับทุกคนก็คงได้ดูไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าแม่หน่อยเนี่ยมาดูลูกสาวนะครับแบบไม่คลาดสายตากันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไม่ค่อยสบายเนาะเสียงตอนนี้ก็คือยังออกจมูกอยู่นั่นเองครับนี่คือผลพวงของการออกงานทุกวันนะทุกคนซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าต้องป่วยบ้างนะครับคนเราเนาะไม่ใช่หุ่นยนต์ครับทุกคนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งนะครับมีความรับผิดชอบสูงมากนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยคือมีความรับผิดชอบสูงเกินวัยจริงๆนะครับขอชื่นชมน้องจริงๆนะครับทุกคนแม้ว่าตัวเองไม่สบายนะครับก็ไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยบอกว่าไม่อยากทำนะครับน้องเต็มที่กับทุกๆงานจริงๆครับทุกคนยกตัวอย่างเลยเช่นงานเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือเต็มที่มากๆแม้ตัวเองเนี่ยไม่สบายอยู่นั่นเองแล้วก็แม่หน่อยเองก็ไม่สบายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรักษาสุขภาพด้วยเนาะวันนี้เนี่ยทางด้านบอสโจก็ได้เผยกับพวกเรานะครับว่า เหตุผลที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ได้ไปดูตัวเองในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งไม่สบายนั่นเองพ่อโจก็อยากให้ลูกสาวนะครับพักผ่อนให้เต็มที่นั่นเองเนาะเพื่อที่จะได้มาทำงานต่อสำหรับคืนนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ความคืบหน้าในเรื่องของภาพยนตร์นะครับตอนนี้อุ้มอิมได้มีโอกาสเห็นทางด้านบอสโจแล้วก็พี่บอยผู้กำกับนะครับได้มีการลงรูป ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนตอนนี้กำลังแบบว่าบทอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือได้บทเด่นที่สุดเลยนะเพราะว่าทางด้านพี่บอยผู้กำกับเนี่ยตอนนี้คือเขียนแล้วก็เอารูปของน้องเนี่ยมาแบบว่ากำลังหาข้อมูลกันเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไงครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่านะถ้าเรื่องนี้จบ เรื่องนี้ลงจอเงิน ปังแน่นอนดังแน่นอนอุ้มคิดว่าอย่างนั้นหลายคนก็อยากเห็นประวัติเนาะอยากคนแบบ หลายคนเนี่ยที่สนับสนุนน้องเนี่ยอยากเห็น ภาพที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนอยู่บนจอเงินแล้วก็อยากดูประวัติน้องทั่วประเทศอุ้มอิมคิดว่าถ้า ลงจอเงินเมื่อไหร่นะครับลงหนังแตกแน่นอนทุกคนเห็นเหมือนอุ้มอิมข่าวกระแสไหมคิดเห็นเหมือนกันไหมนะครับเนาะอ่ะวันนี้ครับทางด้านช่องของครูฝ้ายนิรุบลเนี่ยก็ได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้ครับทุกคนเนาะในวันที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายนะครับแม่หน่อยเนี่ยก็ไปยืนเฝ้าเลยนะครับทุกคนไปยืนดูลูกสาวแบบไม่คลาดสายตาเลยปกติแล้วนะครับ เราเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น นะครับเราจะไม่ค่อยเห็นทางด้านแม่หน่อย นะครับ แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาดูลูกแบบนี้เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าวันไหนที่แม่หน่อยสบายดีเนี่ยแม่หน่อยก็จะไปทำมาลัยเนาะอยู่หลังเวทีนะครับทุกคนเนี่ย คือภาพของ แม่ที่เป็นห่วงลูกนะครับ คือเฝ้าดูลูกแบบไม่คลาดสายตาเลยอะแม่หน่อยแล้วก็เมื่อคืนนี้คือเอาจริงๆนะทุกคนเราดูคลิปวิดีโอน้องแล้วอะเมื่อคืนนี้เรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนคนแบบสบายดีเลย นะครับอุ๋งอิ๋งเหมือนคนสบายดีเลยนะทุกคนเนาะน้องเต็มที่จริงๆนะครับเต็มที่จริงๆกับทุกๆงาน นะครับแม้ว่าตัวเองไม่สบายเนาะทุกคนอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วลูกสาวของตัวเองเนาะที่เต็มที่จริงๆกับทุกงานนะครับและแม่หน่อยเนี่ยมาดูอุ๋งอิ๋งเนี่ยโชว์จนจบเลยนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ วันนี้น้องคือแบบดูอิดโรยมากดูแบบไม่ไหวเนาะ แฟนๆก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกันนะครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องเป็นคนที่เต็มที่กับทุกงานจริงๆแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง มากๆนะครับมีความรับผิดชอบสูงมากในแต่ละวันเนี่ยนะครับทุกคนเก็บทุกเม็ดนะครับเก็บทุกเม็ดจริงๆลูกสาวเนาะทุกคนก็ คือในเรื่องของ ครับในเรื่องของน้องเนี่ย คือเราทุกคนเนี่ยมองเป็นภาพเดียวกันเนาะนั่นก็คือตอนที่อุ๋งอิ๋งอยู่หลังเวทีกับอยู่บนเวทีเนี่ยน้องเป็นคนละเรื่องเลยแม้ว่าตัวเองไม่สบายขนาดไหนเนาะก็อยู่หลังเวทีก็คือ ทิ้งไว้หลังเวทีทั้งหมดพอก้าวขึ้นมาบนเวทีเมื่อไหร่อุ๋งอิ๋งก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยทุกคนใครได้มีโอกาสดูลูกสาวบ้างเราดูเนาะหลายๆคลิปที่มีการลงมาเป็นคลิปถ่ายอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องแบบร่าเริงสดใสเต็มที่มากๆนะครับเนาะแต่ตอนน้องลงจากหลังเวทีเนี่ย เมื่อคืนนี้ มีอยู่ช่องหนึ่งนั่นก็คือช่องของพี่ฝ้ายนิรุบลเนาะลงเอาไว้เมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วพอลงออกมาจากหลังเวทีน้องก็จะมีหน้าตาอิดโรยครับทุกคนเนี่ยคือสปิริตของศิลปินคือสปิริตของคนที่จะเป็นราชินีหมอลำนี่แหละครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนอ่ะดูเอาไว้เนาะต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับเมื่อคืนนี้เนาะเราขอชื่นชมเลย2เรื่องขอชื่นชมแม่หน่อยแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่แม้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายก็ยังไปติดตามดูลูกสาวนะครับจนจบ ดูจนจบเลยนะแม่หน่อยแล้วก็อ่ะอีกคนนึงที่ต้องชื่นชมนั่นก็คือคุณครูหมอนอิงนะครับอุ้มอิมได้มีการลงข่าวเอาไว้อ่ะเมื่อเช้านี้ทุกคนก็คือ มาชื่นชมกันแบบว่าเยอะมากๆนะครับเนาะบางคนก็บอกว่าหาครีมหนีบติดตัวไว้เลย สงสารน้อง เมื่อคืนนี้น้องไม่สบายด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะน้องไม่สบายแล้วก็น้องพูดอยู่เสมอนะว่าตัวเองเนี่ยเสียงขึ้นจมูกก็ต้องขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับด้วยนะครับ แต่ว่าลูกสาวของเราคือเต็มที่มากเลย นะครับ ลูกสาวคือแบบว่าเต็มที่มากๆนะครับเมื่อคืนนี้ เนาะเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งแม่หน่อยนะครับแล้วก็ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้พักผ่อนให้เต็มที่เนาะ อุ๋งอิ๋งพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ ดื่มน้ำอย่าดื่มน้ำเย็นนะครับลูกเนาะเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงจริงนะครับทุกคนก็นั่นแหละทุกคนขอให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลสุขภาพตัวเองอะต้องหาแบบอาจจะมีอาหารเสริมอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับทุกคนก็เห็นน้องแบบไม่สบายบ่อยมากด้วยแบบว่า เจอลมเจอมลพิษต่างๆครับทุกคนต่างสถานที่ก็โอ้โหต่างกันเนาะสถานที่แต่ละสถานที่เด็กก็คือแบบนะไม่เหมือนกันแล้วก็เจอลมเจอแดดเจอฝนในทุกๆวันแบบนี้แหละทุกคนเนาะสำหรับอาชีพศิลปินเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะแล้วก็พี่อุ้มอิมก็รอ support น้องแบบนี้แหละครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เพลงอุ๊ยเธอเนี่ยสรุปจะขึ้นหนึ่งในมาแรงให้เราไหมครับทุกคนตอนนี้อุ้มอิมก็ดูเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยังได้3มาแรงนะครับคิดว่านะน่าจะสูงสุด3มาแรงนะเพราะว่าก็มีเพลงแบบว่าเพลงดังเนี่ย หลายๆเพลงเนี่ยครับทุกคนที่ขึ้นมาแบบ หลายล้านวิวนะครับเนาะก็โอ้โหเพลงโฆษณาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดมากๆแล้วแหละนะครับทุกคนเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ